สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับคลิปนี้ครับ วันนี้ช่างแหล่จะปทุมจะพามา ติดตั้งไอ้ <coughs> กระจก งวงช้างหรือกระจกมองมุมด้านข้างของ fortuner นะครับผม เราจะมาดูวิธีการติดตั้งครับ <coughs> ว่า <coughs> มันจะยากขนาดไหน ก่อนอื่นเราต้องถอดไอ้ตัวนี้ออกก่อนนะครับ แผงพลาสติกสีดำ <coughs> ตัวนี้ จะเป็นสติกเกอร์นะครับผม กันกระแทก ผมก็ได้สั่งซื้อมา จาก Lazada ครับ ประมาณ พันกว่าบาทครับ เป็นลักษณะแบบนี้ อุปกรณ์ในตัวก็ มีน็อตมาให้สองตัวครับผม แล้วก็ไอ้ แป้นรองข้างใน แล้วก็ไอ้น็อตยึด กระจกนะครับผม ผมก็ได้ ใช้สว่านเจาะรูเรียบร้อยนะครับผม ครับเป็นสองรู เราจะมาใส่กันครับว่า จะมีวิธีการใส่ยังไงครับ แป้นรองตัวนี้จะอยู่ด้านในนะครับ ถ้าเรา เจาะประมาณนี้มันจะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะติดคานด้านในครับผม แล้วก็ถ้าเจาะเลยมานี่ก็ มองไม่เห็นครับผม ต้องช่วงระหว่างกึ่งกลางประมาณ ประมาณสามเซนติเมตรครับผม จาก ขอบตาไฟ เรามาใส่กันครับ วันนี้ก็มามืดหน่อยนะครับ เพราะว่า ติดภารกิจเยอะครับผม ถ้าเราซื้อมาติดตั้งเองก็ง่ายดีนะครับผม ก็ไม่ยากแต่ต้องลงทุนเสียสละการเจาะตัวถังรถนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบครับ ถ้าชอบสไตล์ นี้ก็เจาะเลยครับผม เป็นน็อตเบอร์สิบนะครับผม ขันให้พอตึงมือนะครับ อย่าขันแน่นมาก นี่สังเกตขอบลูกยางนะครับผม ให้มันอยู่แนวเดียวกัน เพราะว่ามันจะอาจจะ ถ้าไม่ตรงจุดเขาอาจจะสีถลอกได้ครับ ขอบกระจกจะไปโดนสีนะครับผม น่าจะอยู่ครับท่านนี้ ย้ำอีกนิดหน่อย ถ้ามีน็อตล็อกข้างในน่าจะดีขึ้นนะครับ กัน กันคลาย เราจะมาใส่ฝาครอบกันนะครับตอนนี้ เราจะประกบลงแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับที่รับชม